กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปลุยสอบประมวลผลครั้งที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งทางเราเคยแนะนำในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการสอบรอบนี้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครครับผมยังไม่ได้ดูสามารถกดดูได้เลยครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับนะ แต่ถ้าเกิดใครครับผมนะอยากเห็นในส่วนของวิธีการ run skill นะครับผมนะ ก็มาดูกันได้เลยครับ และอย่าลืมส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเราครับ เรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกม ถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย อ่ะโอเคนะครับนะ งั้นเราไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกครับนะมาดูในส่วนของทีมแรกกันก่อนดีกว่านะครับนะโดยทีมแรกครับก็จะเป็นทีมใช้ตัวของฮานาโกะนะครับผมนะกับตัวของเซเรนะนะครับผมนะในการ run skill ครับเราก็จะใช้ตัวของเซเรนะครับฮิวกล่องนะครับผมแล้วก็ใช้ฮานาโกะครับสาดน้ำนะครับผมรอบนี้ต้องบอกว่าตัวของฮานาโกะถือว่าใช้ได้เลยแหละเพราะว่าสถานที่เนี่ยเหมาะสมกับตัวของน้องแกมากนะครับผมนะอยู่ในเบื้องน้องแกถือว่าเก่งมากครับนะดังนั้นเนี่ยฮานาโกะซึ่งมีค่าคอถูกอยู่แล้วก็สามารถเล่นคู่กับเซเรนะได้ดีมากๆนะครับ run skill ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเซตแค่สองอันนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ อ่ะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
よ
อ่ะเริ่มต้นก็ใช้เซเรนะครับผมฮิวก่อนเลยนะ
具合が悪い方から
จากนั้นก็ฮานาโกะครับสาดใส่เลย
順番に。涼しいですね。
ต่ออีกทีนะครับ
大事に使ってくださいね。
อีกทีครับ
涼しいですね。
อ่าแค่นี้ก็ต่อเลยได้เลยครับนะเราก็รออีกนิดนึงครับ
大事に使ってくださいね。いきますよ。夏はこうでないと。
เรียบร้อยครับ ก็เป็นคอมโบครับผมระหว่างตัวของฮานาโกะนะครับผมนะกับเซเรนะครับผมทำให้คะแนนเราขึ้นง่ายมากๆนะครับ
次からは仲良くするんですよ。
อ่ะต่อไปครับผมเป็นทีมที่สองนะครับผมนะก็จะเป็นทีมโคฮารุกับตัวของโคโคนะนะครับนะ ซึ่งในทีมที่สองครับผมนะเราจะใช้ skill heal auto ครับผมของตัวโคฮารุนะครับผมนะให้น้องแก heal ก่อนจากนั้นก็จะใช้ตัวของโคนะครับผมคอย heal ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนะ อ่าและก็อย่าลืมครับผมตัวช่วยครับที่ทำให้คะแนนเราไวขึ้นก็คือตัวของเหมือนเดิมครับนะตัวของฮานาโกะครับ
あら、私を選んでくださるんですか？
อ่า skill ก็จะประมาณนี้นะครับนะก็คือใช้ตัวของโคโคนะโคฮารุแล้วก็ฮานาโกะครับ เริ่มต้นอย่าเพิ่งฮิวนะให้ skill ของโคฮารุทำงานก่อนนะครับนะ
絆、参ります。
อ่ะพอ skill ของโครุทำงานนะครับผมก็ต่อด้วย skill ของ
生物確保。
ฮานาไอโคโคนะเลย
いじめは
น่านี่ครับผมปาละแล้วก็โยนเลยครับ
次もこの調子で移動しましょう。
จากนั้นครับผมก็ฮิวนะครับผมพร้อมกับโดน damage ไปพร้อมกับพร้อมกันเลยนะครับนะ
これは没収したやつだから。夏はこうでないと。
แล้วก็ต่อเลยครับ ปล่อยเซตนิดนึงครับ
もっと激しく花丸ですよ。
อ่าจากนั้นก็ใช้ skill โคโครุครับผมทำงานฮิวอีกรอบนึงนะครับ
わよ。びっくりしますね。私のじゃないから誤解しないで。
อ่า เรียบร้อยครับ
コンコン、勝利勝利。
อ่ะโอเคนะครับต่อไปวิธีที่สามครับทีที่สามเราก็จะใช้ตัวของอ่าฮิวนะครับผมเยอะนิดนึงนะเพราะว่าตัวฮิวหลักๆเราไม่เหลือแล้วตอนนี้ผมก็เหลือตัวของมารินะครับผมนะและก็ชินัสึนะครับผมแล้วก็ฮานาเอะครับโดยหลักๆคือเราต้องจัดทีมนะครับผมให้ตัวของมารินะสามารถฮิวได้นะซึ่งผมก็จะจัด formation ประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถใช้ตัวของมารินะได้นะครับผมนะเอ้ยขออภัยครับผมมารีนะครับนะใช้ตัวของมารีในการฮิวตุ๊กตาไม่ได้นะครับผมนะก็ต้องจัด formation ให้ได้แบบนี้นะอ่าโอเคนะครับ โดยตัวของที่เหลือก็จะเป็นตัวของมุสกินะครับผมนะแล้วก็โคฮารุครับโคฮารุผมใส่ของแค่ของ tier หกนะเลเวลก็หกสิบนะครับผมใส่แค่ของโจมตีอย่างเดียวก็คือเอาน้องแกะมาทำ damage เท่านั้นนะอ่าที่เหลือก็แค่นี้เองหลักๆนะครับนะ skill set ช่วงต้นครับก็จะเป็นตัวของอ่ามารีนะครับผมนะกีฬาสีนะครับผมนะคอยช่วยฮิวอันที่สองก็จะเป็นตัวของฮานาเอะนะครับผมนะกับมุสกิครับ
新年の依頼、始めよっか。
อ่าเริ่มต้นก็สตาร์ทที่ตัวหนูมารีครับ หนูมารี run ก่อนเลยนะอันแรกเลยครับ
今お渡ししますね。ありがとうございます。
จากนั้นครับผมก็ใช้ตัวของฮานาเอะนะครับผมฮิวก่อนนะเพราะว่าฮานาเอะต้องใช้เวลานิดนึง
これで痛みがなくなるはず。
จากนั้นก็ต่อด้วย skill ของมุสกิปีใหม่ครับ
多分痛い。私の仕事、いいもの持ってたんだ。ユーブイカップの任務の一環です。ちょっと場所変えよう。
อ่ะต่อไปนะครับผมนะก็ตัวของชินัสึครับ
ここからは
ต่อเลยนะครับ
あなたの意志にかかってます。応援してくださった分、頑張りますね。よーい、ドン。治療を開始します。
เรียบร้อยครับ
あ、入れすぎちゃった。
なんとか終わりましたね。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของทีมสอบผลครับนะใครไม่มีตัวละครตัวไหนก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมครับผมนะในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการสอบรอบนี้ได้ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับผมสามารถไปดูได้เลยครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ